ท่านใดที่ยังมาถึงวัดผาซ่อนแก้วเนาะ ไม่ได้พลาดองค์ทองที่จะเราจะเดินเข้ามาร่วมบุญกันได้นะจ๊ะเดินเข้ามาร่วมบุญกันได้สำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากจะถวายสังฆทานนะจ๊ะเรียนเชิญได้จากด้านในจะมีพระคุณเจ้านะจ๊ะพระอาจารย์ ตั้มนะจ๊ะรับสังฆทานอยู่ที่ด้านในนะจ๊ะท่านใดที่อยากจะถวายสังฆทานนะจ๊ะเรียนเชิญได้จ้ะเรียนเชิญได้จ้ะมีพระอาจารย์ตั้มที่ว่ารับสังฆทานอยู่ที่ด้านในนะจ๊ะ หรือว่า ชั้นสองชั้นสาม ที่ยังไม่ได้ขึ้นไปเยี่ยมชมเลยจ้ะเดินเชิญเดินเข้าไปเยี่ยมชมได้จากชั้นสองนี่จะเป็นองค์พระนอนนะจ๊ะเดินขึ้นไปชมได้จากด้านบนจะเป็นองค์พระนอนองค์จำลองนะจ๊ะตอนนี้กำลังสร้างองค์จริงอยู่ใช้เวลาอยู่อีกไม่นานแล้วจ้ะตอนนี้สร้างไปได้อีกไม่นานแล้วจ้ะตอนนี้องค์จริงใช้ สร้างกันขึ้นมาเนาะ ตอนนี้องค์จริงหาไม่ได้ที่จุดที่แปดปีแล้วเนาะเป็นองค์พระนอนชนะมารยาวร้อยแปดเมตรนะที่อยากจะร่วมบุญในการบูรณะปิดแผ่นทองคำแท้นะจ๊ะมีแผ่นทองคำแท้เลยนะจ๊ะถือว่าตอนนี้ตั้งแต่สร้างเจดีย์มาเป็นเวลาสิบเก้าปีนะจ๊ะยังไม่เคยมีการบูรณะทองคำเลยยังไม่ไม่มีการบูรณะเจดีย์ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะจ๊ะถือว่าเป็นครั้งแรกในการบูรณะแผ่นทองคำแท้จ้ะถือว่าวันนี้ ท่านใดที่อยากจะร่วมบุญกับเจ้าอาวาสวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะจ๊ะเรียนเชิญได้จ้ะเรียนเชิญได้ไปร่วมบุญกับทางเจ้าอาวาสวัดผาซ่อนแก้วได้นะจ๊ะกับทางเจ้าคุณปรมีนะจ๊ะหรือว่าหลวงพ่อปรมีจ้ะท่านใดที่อยากเจอกับหลวงพ่อตัวเป็นๆนะจ๊ะ ท่านใดที่อยากจะมาร่วมบุญกันได้เรียนเชิญจากท่านใดที่อยากจะมาพรมน้ำมนต์นะจ๊ะอยู่ที่ด้านองค์อยู่ที่ด้านขวามือขององค์พระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะจ๊ะจะมีพระอาจารย์วิศวะนะจ๊ะพรมน้ำมนต์อยู่ที่ทางด้านขวามือขององค์พระพุทธเจ้าห้าพระองค์นอกนั้นจะมีครูบาลิงจ้ะมีครูบาลิงและมีพระพุทธเจ้าหรือพระพุทธเจ้าพระลูกเณรน้อยปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะจ๊ะ นั่งอยู่ทางด้านขวามือของทางพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะจ๊ะท่านใดที่อยากจะมาร่วมบุญได้นะจ๊ะสามารถเดินไปร่วมบุญถือว่าเป็นการทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ได้นะจ๊ะ พี่น้องท่านใดที่อยากจะมา รับสิ่งของที่ระลึกเนาะจากหลวงตาประสงค์คุณปันโนจะเรียนเชิญได้ที่ด้านในของเจ้าอาวาสวัดผาซ่อนแก้วจะเรียนเชิญได้ที่ด้านในตัวอาคารเลยนะจ๊ะเรียนเชิญได้ที่ด้านในตัวอาคารเลยตอนนี้พระคุณเจ้าพระอาจารย์พระ พระเจ้าคุณพระภาวนาวชิรปาการ พระองค์ได้นะจ๊ะ ท่านใดที่เพิ่งมาถึงนะจ๊ะเรียนเชิญเดินเข้ามาได้จ้ะท่านใดที่มาถึงแล้วเรียนเชิญเดินเข้ามาด้านในตัวอาคารได้นะจ๊ะเข้ามาหลบลมหลบแดดกันก่อนจ้ะเดินเข้ามาหลบแดดกันก่อนได้จ้ะตอนนี้ จะมีพระอาจารย์ ท่านเจ้าคุณพระภาวนาวชิรปาการหรือหลวงพ่อบารมีนะจ๊ะท่านได้มา พี่น้อง ก็ขอประชาสัมพันธ์กันอีกสักเรื่องนะจ๊ะท่านใดที่เก็บกระเป๋าสะพายเป็นกระเป๋าสะพายผู้ชายสีดำนะจ๊ะลืมไว้ในห้องน้ำนะจ๊ะท่านใดได้เห็นไว้รบกวนแจ้งกลับมาที่จุดประชาสัมพันธ์หน่อยนะจ๊ะเป็นกระเป๋าสะพายคาดเอวคาดอกจ้ะเป็นกระเป๋าสะพายคาดอกของผู้ชายใบสีดำนะจ๊ะท่านใดที่เห็นรบกวนขออนุญาตส่งคืนหน่อยนะจ๊ะด้านในจะมีทรัพย์สินมีค่าอยู่นะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนเอ่ยเขาเขาจำเป็นต้องใช้นะจ๊ะท่านใดที่เก็บได้นะจ๊ะรบกวนขอคืนไว้หน่อยนะจ๊ะ ท่านใดที่อยากจะ พรมน้ำมนต์นะจ๊ะถือว่าเป็นการเปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนาเปิดดวงบารมีเปิดดวงเศรษฐีเปิดดวงค้าขายจ้ะทำมาค้าขึ้นนะจ๊ะเดินทางปลอดภัยจ้ะท่านใดที่อยากจะมาร่วมบุญนะจ๊ะสามารถไปพรมน้ำมนต์ได้ที่อยู่ทางด้านขวามือขององค์พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ได้นะจ๊ะท่านใดที่อยากจะมีโชคมีลาภเปิดดวงเศรษฐีเปิดดวงบารมีนะจ๊ะเปิดทรัพย์เปิดโชคนะจ๊ะเรียนเชิญได้จากเดินเข้ามาไปร่วมบุญกันได้นะสำหรับพี่น้องท่านใดที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้เนาะหรือว่าพี่น้องท่านใดที่มาวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะจ๊ะเรียนเชิญเข้ามาด้านในตัวองค์อาคารพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ได้นะจ๊ะตอนนี้จะมีพระคุณเจ้าเจ้าคุณบารมีนะจ๊ะหรือว่าหลวงพ่อบารมีเจ้าอาวาสวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะจ๊ะท่านได้แจกของที่ระลึกเป็นของขวัญปีใหม่ แจกของที่ระลึกอยู่ที่ด้านในนะจ๊ะท่านใดที่อยากจะได้ของที่ระลึกนะจ๊ะเรียนเชิญเดินเข้ามาที่ด้านในตัวอาคารได้นะจ๊ะท่านใดที่อยากจะได้ของที่ระลึกจากทางหลวงพ่อบารมีนะจ๊ะเรียนเชิญเดินเข้ามาที่ด้านในได้นะจ๊ะเรียนเชิญเดินเข้ามาที่ด้านในตัวอาคารได้จ้ะท่านใดที่อยากจะได้ของที่ระลึกจากหลวงพ่อบารมีนะจ๊ะถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่นะจ๊ะเรียนเชิญเดินเข้ามาได้ที่ด้านในตัวอาคารของที่ระลึกจ้ะเป็นของขวัญปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าจ้ะอยู่ที่ด้านในตัวอาคารนะจ๊ะท่านใดที่มาแล้วไม่อยากให้ท่านได้พลาดโอกาสดีนาทีทองนะจ๊ะเดินเข้าไปชมอาคารด้านในกันก่อนจ้ะหรือว่าพี่น้องนะจ๊ะเข้ามาหลบร่มกันก่อนได้จ้ะเข้ามาชม เข้ามาชมด้านในกันก่อนได้จะจะมีหลวงพ่อบารมีหรือท่านเจ้าคุณพระภาวนาวชิรปาการเจ้าอาวาสวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะจ๊ะท่านแจกของที่ระลึกอยู่ด้านในตัวอาคารพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะจ๊ะตอนนี้ท่านได้มีเมตตาจอกแจกของที่ระลึกกันอยู่ด้านในนะจ๊ะท่านใดที่อยากจะได้ของที่ระลึกนะจ๊ะเรียนเชิญเดินเข้ามาด้านในได้จ้ะเรียนเชิญเดินเข้ามาด้านในได้โอกาสนี้มีจะมี ของที่ระลึกเป็นพระกิ่งพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะจ๊ะสร้างรุ่นนี้จัดสร้างมาจำนวนไม่มากนะจ๊ะรุ่นนี้จัดสร้างมาแค่สามพันองค์จ้ะมวลสารดีพิธีใหญ่นะจ๊ะในการหล่อองค์พระพุทธเจ้าห้าพระองค์เนาะท่านใดที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้แล้วไม่อยากให้ท่านได้พลาดโอกาสดีนาทีทองเลยจ้ะเดินเข้ามาร่วมบุญกันก่อนได้จ้ะเดินเข้ามาร่วมบุญกันก่อนได้สำหรับพี่น้องท่านใดที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้แล้วเนาะไม่อยากให้ท่านได้พลาดโอกาสเลยจ้ะมาเที่ยววัดพระธาตุผาซ่อนแก้วกันทั้งทีจ้ะเราไม่ได้มากันบ่อยๆนะจ๊ะเราไม่ได้มากันทุกวันจ้ะวันนี้เรามีโอกาสมากันเรียนเชิญเดินเข้ามาที่ได้ในอาคารพระพุทธเจ้าห้าพระองค์กันก่อนได้นะจ๊ะหรือว่าพี่น้องท่านใดที่อยากจะถวายสังฆทานนะจ๊ะหรือว่าเป็นการที่ทองจะเดินเข้ามาได้จ้ะที่ด้านในตัวอาคารเลยนะจ๊ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่จะมาเที่ยววัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะจ๊ะ บนนะจ๊ะจะมีอีกสองชั้นที่น่าจะเดินขึ้นไปนะจ๊ะชั้นบนนี่สวยๆทั้งนั้นเลยจ้ะเดินขึ้นไปชมชั้นบนสุดจะเป็นห้องเพชรนะจ๊ะห้องนี้จะประดับไปด้วยเพชร